สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้า kobelco SK 200 รุ่น 10 หรือว่าเจ้า Mark Ten นะครับ ใส่เต็มกล่องครับ โอ้ดินสวยจัด เจอกับ ดิวลอนไมดูซาน โอ้หน้าดินสวยครับ ปลูกทุเรียนได้สบายเลย DX 220 A ครับ เอา จานตีเปล่าเนี่ย น่าจะจานตีเลยเนี่ย วิวสวยมากครับ ดินสวย ดินจะมีเหลืองๆแล้วก็ มีดินดานมีลูกรังพร้อมครับนะ ขุดลอกอ่างขนาดใหญ่เพื่อเก็บน้ำไม่ต้อง ดูน้ำแห้งหมดเลย ไม่มีน้ำใช้น้ำประปาครับใช้ ก็ชาวบ้านจะเดือดร้อน Mark Ten นี่ มีความเร็วสูงครับ เจ้า YN 15เนี่ย21 ตันกับ700 กิโลกรัม 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับ K7V ฮีโน่ครับ วางฮีโน่4สูบเข้ามันเร็ว เอา ดูบรรยากาศนะพี่น้อง น้ำแห้งมากครับโอ้ ตัวนี้ชั่วโมงลืมถาม เอา เจอแม่หินนี่แล้ว <laughs> ดำยางพันนั่นน่ะ ยังรอครับโรบอคอปนี่ เขียนว่า360ไปละ โอ้ ใส่เท่าๆ10 ล้อเลยนะ ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งพี่น้องไทยญี่ปุ่น แม่ น่าจะเจอ <laughs> หินมรกตนะ เจอแต่หินน่าจะหินกรวดป่ะพี่น้อง ไม่แน่ใจนะ อ๋อ โอ้ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะ เต็มร้อยนะพี่น้อง <laughs> ไม่มีกระดกพี่น้องไม่มีกระดกเลยนะ โอ้ ตักเป็นตันนั้นนะ155พลังม้าครับวัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที ฮีโน่ K7B ตัวเดินคายาบ้าครับนะ ถ้าซีเรียลสูงก็แนปโก้โอ้ฝนจะมาไหมช่วงนี้ พายุเข้าครับ หน้าฝนธรรมดาเอ้า จอหอ43ครับ <laughs> ยาง8นะ ยาง8หน้าหลัง เอ้าไปไหนลุง ลุงแซม ไปใส่ <laughs> โอเค โอ้ลุงแซมก็มา รถใหม่อยู่เสมอเลยไฟท้ายครับกล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ นี่ถือว่าตัวท็อปนะครับ ค่าตัวก็4 ล้านต้นๆนะ ดูแลโดยอาริยะอิควิเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ32 สาขาทั่วประเทศ โอ้ มีพี่ร็อกมาครับร็อก โอ้จานตีนี่จากสุรินทร์นั่นนี่แกจัดเต็มจริง โอ้แต่บุ้งกีนั่นนะบุ้งกีเจ้าดิวลอนบายดูซานนะ 220A เนี่ย Q2 มั้งพี่น้อง เดี๋ยวจัดร็อกให้สักหน่อย อ๋อ เมื่อกี้ใส่กี่ตักเนาะลืมเนี่ย โอ้ได้เปรียบนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าค่าเหนื่อยเขาเที่ยวเท่าไหร่ โอ้ดูน้ำแห้งมากพี่น้อง ถ้าไม่ขุดลอกก็ไม่ได้ นะครับ อนาคตไม่มีน้ำใช้โซนอำเภอนะครับ ประจำอำเภอทั้งสองอำเภอนะ น้ำประปาครับนะน้ำประปาไม่มีครับ จำเป็นต้องทำนะพี่น้อง ขุดลอกเพื่อเก็บน้ำแล้วก็ได้ใช้ นะครับเดี๋ยวนี้ชาวบ้านแต่ก่อนเนี่ย น้ำเยอะมากครับแต่ว่าปัจจุบันแล้งมากนะ น้ำไม่พอเลยดู นี่น้ำแค่นี้ใช้ประปาทั้งหมู่บ้านนะพี่น้องเหลือไม่เท่าไหร่ สายปาดสายปาดครับ LC7 โอ้ เอ๊ะเขาใช้ยางอะไรเนี่ยแต่ยางพันนะ ยางพันหรือยางเก้า ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง หกล้อก็น่าจะเที่ยวละ งานปากบ่อไปกลับแค่ประมาณสัก800 เมตรครับนะ น่าจะประมาณ50 บาทเนี่ย แต่ว่าวิ่งได้ทั้งวันนะครับ ส่วนคันใหญ่ ก็ ไม่แน่ใจนะ น่าจะ60 70ครับนะ50 60 70 80แล้วแต่ เครื่องยนต์4 สูบนะครับคอมมันเร็วก็จะประหยัดนะครับโอ้ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยฟ้าห้องแล้วฟ้าห้องแล้ว ดิวลอนบูดูดิวลอนบายดูซานนั้น6 สูบอะ6 สูบ common rail นะโอ้6 สูบ direct นะพี่น้อง โทษที นู่นละ174พลังม้านั่น ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับนะ ส่วน kobelco ประกอบเมืองไทย นะครับ จังหวัดระยอง จะมี SM นะ SM ก็ จะค่าตัวจะถูกกว่า Mark 10 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 3.7 ล้าน เอ้า คันสีม่วงในทีมงานจากโคราชนะโคราชบ้านเองมาเนี่ย จะแบกเกือบเท่า10 ล้อครับนะ ตอนนี้ยาง 8.25 ครับสำหรับดำ น่าจะ195นะครับ จันตีจัดให้แต่งรอครับมาร์คเทนคันนี้ โชคสมหวังครับจากประคนชัยอิซูเดก้า ออกมาหากินเหมือนกัน วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า30 เที่ยวครับนะ สนใจก็ทักมาได้ครับโซนนี้นะ โอ้เล่นหินนั่น <laughs> อยู่ข้างหลังก็ไอ้หนุ่มตีครับ ตอนนี้ SY 205S เอาไหวไหมลูกเพ่ <laughs> โอ้ ดูเล็กไปเลยนะยาง8เนี่ย สนใจจัดไปครับอาริยะ ถือยังเฟี้ยวอยู่ครับนะอยากเช็คชั่วโมงว่าเท่าไหร่ บูมอาร์มนี่เชื่อมนอกเชื่อมในครับ4 มิลนะ เสริมด้วยแผ่นเหล็กแล้วก็3แฉก เหล็กจะแข็งแกร่งกว่ารุ่น8นะพี่น้องนะครับ สำหรับรุ่น10แต่ว่า140ก็ออกมารุ่น11นะ195นะร็อกเลยร็อกคันนี้คุ้นๆกระบะอลูมิเนียมนะครับนะโอ้ คอแกนนี่มิดเลย มิดเลยครับนะ รถวิ่งไม่ทันนะรู้สึกว่า6 ล้อจะหาย ฝนตกว่าจะวิ่งลำบากครับ แต่ก็ยังวิ่งได้ครับนะ มีรถไถช่วยอยู่ ร่วมด้วยช่วยกันครับ โอ้ยอมรับว่าดินสวยจัด อ่ะ10 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันไหมน้อง สนใจ kobelco ก็อาริยะจัดให้ครับ ก็ มีทั้ง104หรือว่า200 SM หรือว่า Mark 10นะครับหรือว่าจะเป็น35 3 ตันครึ่ง7 ตันครึ่ง หรือจะเป็น480 490น้องยักษ์ใหญ่ก็มี นะครับ ทำงานวันหนึ่งก็เชื้อเพลิงน่าจะมาเต็มที่ก็ประมาณ 4,000 นะ ฝากกดติดตามเลยครับสวัสดีครับ